รอบรั้วโรงบาล
รอบรั้วโรงพยาบาลวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอาคารฐิตธมฺโมเมตตากันค่ะ อาคารฐิตธมฺโมเมตตาเป็นอาคารเดี่ยวสิบชั้น มองเห็นได้แต่ไกล อยู่ติดถนนข้างโรงเรียนบึงกาฬ หากขับรถมาทางฝั่งศาลเจ้าแม่สองนาง จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ หากเข้าทางถนนใหญ่ฝั่งโลตัสจะอยู่ขวามือค่ะ โดยแต่ละชั้นให้บริการดังนี้ ชั้นที่หนึ่ง หอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงและ stroke unit ชั้นที่สอง หอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิง ชั้นที่สามและชั้นที่สี่ หอผู้ป่วยอายุรกรรมชาย ชั้นที่ห้า หอผู้ป่วยสูตินรีเวชกรรม และคลินิกนมแม่ ชั้นที่หก กุมารเวชกรรมหนึ่ง เอ็น ไอ ซี ยู เด็ก หรือตึกเด็กเล็ก ชั้นที่เจ็ด กุมารเวชกรรมสอง พี ไอ ซี ยู เด็ก หรือตึกเด็กโต ชั้นที่แปด หอผู้ป่วยพิเศษรวมชั้นแปด ชั้นที่เก้า หอผู้ป่วยพิเศษชั้นเก้า ชั้นที่สิบ ตึกสงฆ์อาพาธ เวลาเข้าเยี่ยมแบ่งเป็นสามช่วงเวลาดังนี้ค่ะ ช่วงเช้า หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา หากต้องการขอเยี่ยมนอกเหนือเวลาที่กำหนด ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำชั้น โดยเจ้าหน้าที่จะพิจารณาตามความเหมาะสม และความจำเป็นของผู้ป่วยแต่ละรายค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์ ชั้นสอง อาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุฉุกเฉิน โทร ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม ต่อ สองศูนย์ห้า ดูแลให้ครบทุกด้าน ตรวจเช็คทุกอาการเพื่อสุขภาพที่ดี ติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่เว็บไซต์โรงพยาบาลบึงกาฬ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลบึงกาฬ และ YouTube ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลบึงกาฬ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ